สวัสดีนักศึกษาลูกนะวันนี้อาจารย์จะมาติวเกี่ยวกับแนวข้อสอบของบัญชีต้นทุน1ฉะนั้นซึ่งจะใช้สอบสำหรับห้อง AC 4/1 AA กับ AC 4/2 AB นะลูกนะฉะนั้นสองห้องนี้จะต้องสอบบัญชีต้นทุนนี่เนื่องจากสถานการณ์โควิดเราไม่สามารถที่จะมาสอบในห้องเรียนได้เราเลยต้องสอบแบบออนไลน์ การสอบออนไลน์ครูบอกแนวข้อสอบก่อนว่าการสอบออนไลน์ทุกครั้งเนี่ยเราจะใช้การกากบาท ฉะนั้นข้อสอบที่ออก15คะแนน30ข้อเป็นกากบาทหมด ในเมื่อเป็นกากบาทหมดอาจารย์ก็เลยจะต้องทำไมครับมาติวนักศึกษาทุกคน นี้การติวนักศึกษาทุกคนเนี่ยอาจารย์จะบอกแนวทางในการติวก่อน คืออาจารย์เนี่ย จัด ชุดที่ติวข้อสอบไว้3ชุด เป็นชุดที่1มี10ข้อชุดที่2มีอีก10ข้อและชุดที่3มีอีก10ข้อรวมเป็นกี่ข้อลูก30ข้อนะครับ30ข้อจะมีตัวคำตอบนะครับ4คำตอบคือไก่ไข่ควายงูให้นักศึกษาเลือกตอบคำตอบที่ถูกต้องที่สุด นะครับทีนี้เทคนิคในการติวข้อสอบของอาจารย์อาจารย์แนะนำนักศึกษาก็คืออาจารย์เอาแนวข้อสอบมาติวเลยเอาพูดกันตรงๆนะครับในเมื่อเรานำแนวข้อสอบมาติว นะครับนักศึกษาเปิดดูคลิปของอาจารย์หรือเปิดใน Google Classroom ดูของอาจารย์นะครับนักศึกษาจำไว้อย่างเดียวเลยว่าโจทย์ถามมายังไงแล้วตอบเท่าไหร่ อย่าไปจำไก่ไข่ควายอย่างนี้จำไม่ได้อันนี้ผิดหลักนะครับถ้านักศึกษาจะจำ ให้จำว่าโจทย์ถามอะไรและตอบอะไรอย่างนี้จะโอเคกว่าและนักเรียนช่วยในการนักเรียนไปใช้ในการสอบได้ อย่าไปจำลูกไก่ไข่ควายข้อขอไก่ข้อขอไข่ก็ขอควายอย่าไปจำพวกนี้จำอย่างเดียวคือถามมาอย่างนี้แล้วมันตอบเท่าไหร่ให้จำไว้อย่างนี้และนักเรียนจะประสบผลสำเร็จจะทำได้เต็มเกือบหมดทุกคนเลย30ข้อนะครับฉะนั้นวันนี้ครูจะมาติวเกี่ยวกับ นะครับข้อสอบบัญชีต้นทุน1ชุดที่1ก่อนคือ10ข้อแรกนะครับซึ่งมีคนถามอาจารย์แล้วหนูจะดูยังไง หนูไม่มีหนังสือหนูไม่มีชีตดูเดี๋ยวอาจารย์นรพัฒน์นะครับ จะถ่ายเอกสารแล้วใส่ลงไปใน Google Classroom ให้นักศึกษาทุกคนไปปริ้นออกมาปริ้นก่อนพอได้เอกสารพร้อมแล้วนะครับที่อยู่ในมืออาจารย์เนี่ยพอทุกคนได้เอกสารพร้อมแล้วนักศึกษาค่อยฟังอาจารย์ไปตามๆกันไปพร้อมๆกันและติวไปพร้อมๆกันฉะนั้นขั้นตอนแรกเดี๋ยวอาจารย์นรพัฒน์จะถ่ายเอกสารนี้ลงไปใน Google Classroom นักศึกษาก็ทำไมครับไปถ่ายเอกสารไปปริ้นออกมาพอปริ้นเสร็จก็มานั่งดูอาจารย์สอนนะครับทีละชุดทั้งหมดมี3ชุดชุดละ10ข้อเดี๋ยวเราจะเรียนในชุดที่1ก่อนซึ่งเป็น10ข้อแรกนะครับนักศึกษาเปิดเลยลูกมาดูชุดที่1ลูกทุกคนพร้อมเลยนะลูกนะ โอเคครับเชิญเรามาดูชุดที่1ลูกชุดที่1บอกว่า ข้อ 1กิจการแห่งหนึ่ง นะครับไม่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ซื้อวัตถุดิบ 12,000 บาทภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ต้นทุนของวัตถุดิบจะเป็นเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับก็คือไปซื้อวัตถุดิบแล้วเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ฉะนั้นจะเสียเป็นเงินเท่าไหร่นะครับค่าวัตถุดิบข้อ 1ฉะนั้นเองครับข้อ 1ก็จะมีคำตอบอยู่4คำตอบมีไก่ ไข่ ควายงูก็มี840มี 11,214.95 มี 12,000 และก็มีอีก 12,840 นะครับทั้งหมดมีอยู่เท่านี้นะเสร็จปุ๊บทำไงครับเขาไปซื้อมาเท่าไหร่ลูกซื้อมา 12,000 ภาษีมูลค่าเพิ่มคือ VAT คือ 7% ฉะนั้นราคาซื้อมันคือเท่าไหร่ ก็ 12,000 ตั้งนักศึกษา 12,000 ตั้งแล้วคูณ 7% ส่วนร้อย จะได้มาคือ840ฉะนั้นราคาซื้อก็คือเอา 12,000 บวก840มันจะได้ 12,840 ให้ตอบข้ององูคือ 12,840 อย่าจำงองูลูกให้จำว่าเป็น 12,840 ข้อ 1ผ่านตามด้วยข้อ 2 ข้อ 2 ซื้อเหมือนกันลูกซื้อมากี่พัน ซื้อ 8,000 แวตเหมือนเดิมลูก 7% นะครับเขาถามว่าต้นทุนวัตถุดิบจะเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับนักศึกษาตอบข้อกอไก่ ขอไข่ คอควายงองูมี4คำตอบมี560มี 8,000 มี 77,476.64 มี 8,560 ให้นักศึกษาเลือกนะครับ 8,000 คูณ 7% ได้เท่ากับ560 เอา 8,000 มาบวกกับ560มันจะได้ 8,560 ฉะนั้นตอบข้อ งองูอีกเหมือนกัน นะครับ ต่อไปข้อ 3 บอกว่า การควบคุมภายในเกี่ยวกับวัตถุดิบได้แก่อะไรบ้าง การควบคุมภายในเกี่ยวกับวัตถุดิบเริ่มตั้งแต่กระบวนการแรกคือเราจะต้องซื้อวัตถุดิบ เมื่อซื้อวัตถุดิบเสร็จนะครับวัตถุดิบถูกส่งมาเราจะเก็บรักษาไว้ที่คลัง จนมันนำเบิกไปใช้ฉะนั้นกระบวนการของมันตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำหมายความว่าเริ่มจากกระบวนการซื้อจนมันเบิกวัตถุดิบไปใช้ในคลัง ก็ถามว่าการควบคุมภายในเกี่ยวกับวัตถุดิบได้แก่อะไรบ้าง กอไก่ ควบคุมเกี่ยวกับการซื้อและรับวัตถุดิบแน่นอนต้องเกี่ยวข้องเพราะเวลาเราซื้อวัตถุดิบเราก็ต้องเข้ามาส่งเราก็ต้องตรวจนับวัตถุดิบ ขอไข่การควบคุมเกี่ยวกับการเก็บรักษาวัตถุดิบเมื่อได้วัตถุดิบมาก็วัตถุดิบเก็บรักษาไว้ที่คลัง นะครับและขอควายการควบคุมเกี่ยวกับการเบิกใช้วัตถุดิบแน่นอนเมื่อมันอยู่ในคลังก็ต้องในคลังสินค้าคลังวัตถุดิบก็ต้องมีการเบิกใช้วัตถุดิบนะครับฉะนั้นข้อ3การควบคุมภายในเกี่ยวกับวัตถุดิบได้แก่อะไรบ้างเมื่อกี้ได้ทุกข้อเลยลูกให้ตอบข้อ3ว่า งองู ถูกทุกอะไรลูก ถูกทุกข้อ โอเคนะลูกต่อไปข้อ4ถามว่า ในการจัดหาวัตถุดิบ กิจการมีการควบคุมภายในที่ดีโอเค กำหนดให้ฝ่ายจัดซื้อจัดทำเอกสารใด เมื่อได้รับใบขอซื้อนักเรียนครับนักศึกษาครับ ก่อนจะซื้อของทุกครั้ง ต้องมีใบขอซื้อก่อนถูกไหมครับเมื่อใบขอซื้อได้รับการอนุมัติแล้ว เราก็จะทำการจัดอะไรลูกจัดซื้อวิธีการจัดซื้อก็ต้องทำใบสั่งอะไรลูกใบสั่งซื้อฉะนั้นให้ตอบข้อ ขอไข่ ใบสั่งซื้อนักศึกษาครับจำงู ไข่อย่างนี้ไม่ได้ให้จำวัตถุบนทุกข้อหรือใบสั่งซื้ออย่างนี้นะลูกจะโอเคกว่านะ โอเคครับข้อ5ข้อ5นี่ยาวหน่อยนะครับข้อ5เป็นยังไงลูกข้อ5บอกว่า5ถึง7นะครับ เขาใช้โจทย์นี้ลูกเป็นโจทย์ที่ยาวเป็นโจทย์สั้นๆฉะนั้นเองก็ต้องทำเองโจทย์บอกว่าปี2562มีรายการดังต่อไปนี้ มียอดยกมาคือสินค้าวัตถุดิบเนี่ยคงเหลือยกมาจากปีที่แล้วหรือเดือนที่แล้วเนี่ย 1,000 หน่วยราคาหน่วยละ100วันที่5ขายไม่ได้ลูกเราต้องใช้คำว่าเบิกใช้วัตถุดิบไปเบิกใช้วัตถุดิบไปเท่าไหร่ลูก500หน่วยราคาหน่วยละ180แล้ววันที่15ซื้อเพิ่มมา 2,500 หน่วยวันที่25ซื้อเพิ่มอีก800หน่วยวันที่30เบิก ใช้อีกเท่าไหร่ครับ 1,300 หน่วยฉะนั้นไม่ได้โจทย์อย่างนี้มาปุ๊บนักศึกษาต้องทำยังไงลูกต้องคำนวณหาวัตถุดิบคงเหลือปลายงวดว่าวัตถุดิบคงเหลือปลายงวดเหลือกี่หน่วยวิธีการคำนวณหาวัตถุดิบคงเหลือปลายงวดหาโดยเอายอดยกมาตั้ง บวกยอดซื้อทั้งหมดและลบด้วยยอดขายทั้งหมดยอดขายไม่ใช่ลูกหวยเปลี่ยนแล้วคือยอดอะไรเบิกใช้ นะครับฉะนั้นเอายอดยกมาตั้ง บวกยอดซื้อและลบยอดเบิกใช้อ่ะเรามาดูโจทย์กัน หาสิครับว่าโจทย์ข้อนี้เรามีวัตถุดิบคงเหลือกี่หน่วยหาไงลูก เอาวัตถุดิบคงเหลือต้นปียกมาตั้ง 1,000 บวกยอดซื้อมี 2,500 กับ 800 2,500 กับ 800 รวมกันเป็น 3,300 ลบยอดที่เบิกใช้คือ 1,300 กับ 500 เป็น 1,800 ฉะนั้นนักศึกษาเอา 1,000 บวก 3,300 ลบ 1,800 ได้เท่าไหร่ลูก 2,500 หน่วยฉะนั้นข้อนี้เหลือวัตถุดิบ 2,500 หน่วยโอเคไหมลูกทีนี้เขาถามว่าอะไรข้อ 5 ถามว่า วัตถุดิบ 2,500 หน่วยที่เหลือเนี่ย ถ้าตีราคาแบบ FIFO FIFO คือ first in first out เข้าก่อนออกก่อนนะครับถ้ามันตีราคาเนี่ยคงเหลือใน 2,500 หน่วยด้วยวิธี FIFO FIFO คือเข้าก่อนออกก่อนแสดงว่าของที่เข้ามาก่อนออกไปก่อนของที่เหลืออยู่ท้ายๆใช่ไหมลูกมันเหลือ 2,500 หน่วยตีราคาเป็นเงินเท่าไหร่ดูกระดานลูกดูเลยนี่ 2,500 หน่วยนับจากท้ายๆขึ้นไปข้างบนนับยังไงล่าสุดที่เราซื้อมาคือวันที่ 25 800 หน่วยเนี่ย เหลือแน่นอน800 หน่วยเอา800 หน่วยตั้งคูณราคาหน่วยละ125 บาทได้เท่ากับ 100,000 บาทต่อไปอะไรลูกต่อขยับขึ้นมาใช้ราคาของวันที่ 15นะครับเนื่องจากมันมี 2,500 หน่วยเราตีราคา 800 หน่วยขาดอีก 1,700 หน่วยคูณราคาเท่าไหร่ลูกขยับขึ้นมาใช้ราคาที่ 120ฉะนั้นเป็นเงิน 204,000 บาทรวมกันทั้งสิ้นการตีราคาด้วยวิธี FIFO First in First out จะได้ทั้งสิ้น 304,000 บาท นะครับให้ตอบ 304,000 บาทข้อ 5 ตอบข้ององู 304,000 บาทแต่อย่าไปจำงองูนะลูกให้จำอะไร 304,000 บาทโอเคต่อไปข้อ 6 ลูกข้อ 6ว่าไง ข้อ 6บอกว่า ถ้าตีราคาวัตถุดิบแบบถัวเฉลี่ยอย่างง่าย ถัวเฉลี่ย อย่างง่ายถัวเฉลี่ยอย่างง่ายเรียกว่า simple average simple average คำนวณยังไงนะครับให้ใช้ราคาอะไรลูกราคาต่อหน่วยของยอดยกมาตั้ง100บวกราคาซื้อครั้งที่1 120บวกราคาซื้อครั้งที่2อีก125รวมเป็นกี่ครั้งลูก3ครั้งเอา3หารได้เท่ากับ115 บาทต่อหน่วยสินค้าเหลือกี่หน่วยลูก 2,500 หน่วยคูณอะไรลูก115 บาทมันจะได้ออกมาคือ 287,500 บาท นะครับให้นักเรียนตอบข้อขอไข่ 287,000 500โอเคครับอย่าลืมลูกจำตัวเลขอย่าจำข้อโอเคนะลูกนะฉะนั้นข้อ6เสร็จตามด้วยข้ออะไรลูกข้อ7เดี๋ยวกูรอครูลบกระดานก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
ปิดเลยแล้วก็ตัดวิดีโอใหม่มันจะได้ไม่เสียเวลา